มาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดลจิตดลใจมา
รายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำวันนี้สัญจรมา พาคุณผู้ชมมาที่วัด วัดยางใหญ่นะครับตำบลท่าขึ้นอำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งวัดนี้เจ้าวาดก็คือพระครูวินัยทรณัฐาสัน สิทธิยาโนนะครับเจ้าวาดวัดยางใหญ่อย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งวัดนี้ก็มีผู้คนให้ความศรัทธาให้ความเลื่อมใส ตาพรานบุญนะครับซึ่งเป็นต้นตำรับที่สืบทอดกันมาเป็นเวลาช้านานนะครับหลายคนให้ความเคารพนับถือหลายคนนะครับ มีโชคมีลาภหลังจากที่ได้ อาบนบานสันกล่าวไว้นะครับตาพรานก็ให้โชคให้ลาภให้ความเมตตาไม่ว่าจะเป็นมหาเสน่ห์หรือธรรมาค้าขายประกอบสัมมาชีวะนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้มี พุทธบริษัทนะครับที่มีความศรัทธามีความเลื่อมใสใน ตาพรานบุญก็ได้มา เคารพสักการะบูชากันจำนวนมากทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งขณะนี้ทางวัดก็ได้จัดให้มี พิธีเสกตาพรานนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับหลังจากนั้นก็งานก็ลำนำเรื่อยมานะครับคุณผู้ชมครับไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับก็จะมีให้ทานไฟนะครับและก็มโนรา ชื่อดังหลายคณะที่จะมาทำการแสดงให้กับ พุทธบริษัทที่มีโอกาสได้มาประกอบพิธีให้ทานไฟและก็มาร่วมพิธีเสกตาพราน ที่วัดยางใหญ่อย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมดีเจวิเชียร นงพริ้มดีเจมหาชนคนลุ่มน้ำนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ พวกเราได้บุกมาถึงวัดยางใหญ่นะครับห่างจากตัวเมืองนครศรีธรรมราชประมาณสามสิบกิโลนะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่คุ้มค่าที่ได้มาเคารพสักการะบูชา ตาพรานบุญนะคุณผู้ชมจะเห็นว่าจะมีผู้คนนะครับพุทธบริษัท ที่มีความศรัทธามีความเลื่อมใสได้มาจุดธูปเคารพสักการะบูชาขอโชคขอลาภ ขอความเมตตามหานิยม นะครับ ก็จะมีผู้คนมากันเยอะทีเดียวนะครับ นี่ครับก็มีเซียมซีเสี่ยงด้วยนะครับเสี่ยงดวงครับจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุด ที่ ซื้อผ้าขาวม้าผืนละหนึ่งร้อยบาทนะครับเพื่อที่จะเอาไปผูกวางไว้ที่ หน้าศาลาตาพรานนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมมาที่วัด วัดยางใหญ่นะครับซึ่งวัดนี้ นะครับก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังทางด้านตาพรานบุญนะครับซึ่ง จะมีผู้คนมาให้ความเคารพสักการะบูชาขอโชคขอลาภขอความเป็นสิริมงคล ทางด้านเมตตามหานิยมหน้าที่การงานนะครับบางคนก็ได้ผล บางคนก็มีความเชื่อความศรัทธาเป็นต้นทุนอยู่แล้วนะครับก็เลยได้มา แก้บนณวันนี้แล้วก็มาขอพรณสถานที่วัดแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งในขณะนี้นะครับทางวัดก็ได้จัดให้มีกิจกรรม สืบสานประเพณีมโนราโรงครูและก็ตาพรานบุญและก็มีการให้ทานด้วยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานเริ่มมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ สิ้นสุดวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ นะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมอยู่กับ ชาวฝรั่งชาวเยอรมันนะครับ
ออสออสเตรียค่ะออสเตรียออสเตรีย
ออสเตรียนะครับซึ่งก็จะมี ล่ามแปลภาษาออสเตรียให้ฟังนะครับซึ่งฝรั่งคนนี้ชาวออสเตรียแล้วก็เป็นผู้ที่ สนใจวัฒนธรรมประเพณีมโนรานะครับก็เลยมาร่วมพิธีกรรมในการเสกตาพรานด้วยนะครับ Good afternoon sir
Thank you.
อ่าบอก
Afternoon.
Also, also good afternoon.
อ่าเอาให้ก็พูดไปเลย
<laughs>
Yeah, you can speak Thai good afternoon a little bit you can speak.
Yeah, what, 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 what?
Yeah.
I have spoke. Okay,
Yeah. Good afternoon.
okay.
Uh, happy happy and come to Thailand.
Ja. Ah, alles ist schön, wundervoll. Ich spreche mehr Deutsch wie Englisch.
Yeah,
<laughs> Ja, alles ist okay.
besser.
Alles ist wonderful.
Love Thailand. You love Thailand?
And I love Thailand, yes.
โอเค thank you very much thank you very much อ่าเดี๋ยวมาที่คุณพี่บ้างครับเมื่อสักครู่นะครับ
I love.
อ่าไม่ทราบผมไม่ค่อยเข้าใจภาษาเยอรมันสักเท่าภาษาออสเตรียนะครับคุณพี่ครับเมื่อเมื่อสักครู่นะครับสามีคุณพี่พูดว่าไงครับ
เขาบอกเขา happy ที่มาเมืองไทยเขามีความสุขมากๆแล้วก็เขาชอบเมืองไทยแล้วก็ชอบการรำมโนรา
อื ม อืมครับ
เขาชอบเอ่อหลายๆกับพิธีกรรมที่เหมือนกับว่า ถ้าเป็นบ้านเขาก็คือเหมือนเหมือนว่าเหมือนว่าพระช่วยคุ้มครองอะไรประมาณนี้
อ๋อความเชื่อระหว่างคนไทยกับต่างชาติก็ไม่ต่าง
ค่ะ ค่ะเขาเขาก็ผูกไม่ต่างกันเท่าไหร่ค่ะ
ไม่ต่างกันนะครับ
เพราะว่าบ้านเขาก็มี God นะ you have God also like กับ
อ๋อพระเจ้า
Buddha นะ is the same
Yes.
ครับ
ค่ะเหมือน กันอืม same
Ja, ja, it's the same. Yes. Uh, uh,
อืม พี่ช่วยพูดภาษาภาษาภาษาเยอรมันภาษาออสเตรียให้กับคุณผู้ชมได้ชมหน่อยครับเผื่อสื่อไปทั่วโลกนะครับ
พี่ก็นิดนิดเดียวเองค่ะ I bisschen Deutsch everybody in schöner Tag heute
ได้ครับ
ja,
uh, we get it here
danke.
in uh, danke
Gut. <laughs> Danke, gut.
<laughs> and on everybody schöner Tag
ครับ thank you thank you very much ครับคุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศที่
Yeah, yeah.
หน้า
And I love I love Thailand so much. I when I come to Thailand, I must drive to uh, I must fly to Bangkok,
โอเค
and in Bangkok I must two weeks quarantine.
อื ม
This was not so. Woo,
Not so easy นะ Thank you.
this was this was not so easy.
So ชัสซี ดังกะ
I, I, I like I like Thailand so much that I make this.
โอ้ very good very good thank you very much thank you very much ครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ
โอเค ขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณมาก
ขณะนี้ผมอยู่ที่โรงครูมโนราภูมินดาวรุ่งนะครับ ซึ่งจะประกอบพิธีเสกวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา
วันนี้เป็นตาพราน
ก็คือวันมาฆบูชา วันมาฆบูชาก็ตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำใหญ่ใจความของวันมาฆบูชานะครับ เป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์นะครับ ซึ่งที่เรียกกันว่าวันจตุรงคสันนิบาตก็คือมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สำคัญสี่ประการอย่างเช่นนะครับ เป็นวันมาฆมาฆบูรณมี และก็เป็นวันที่สาวกมาประชุมกันโดยพันสองร้อยห้าสิบรูป
หนึ่งไม่ได้นัด
แล้วก็สาวกเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ บรรลุอรหันต์นะครับ มีอภิญญาหก อภิญญาหกก็คือเหาะเหินเดินอากาศอย่างรู้กายใจได้นะครับ แล้วก็เป็นพระภิกษุที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อุปสมบทให้ด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา นั่นคือหลักใหญ่ใจฟาร์มของวัน
วัดยางบูชานะครับ
มาฆใหญ่อย่างนี้นะครับ เป็นต้นตำรับของตาพรานบุญนะครับ ซึ่ง มีผู้คนนะครับ หลังจากที่มากราบไหว้สักการะบูชาวัด เจดีย์ไอ้ไข่แล้วก็จะต้องเดินทางมาบูชาวัด
พรานบุญใหญ่
อย่างเชื่อกันว่านะครับ เป็นผู้ที่วิเศษ เป็นผู้ที่มีฤทธานุฤทธิ์และก็มีเวทมนต์คาถานะครับ สามารถดำรงชีวิตอยู่ในป่าแล้วก็เอาตัวรอดได้นะครับ เพราะในป่านี้เต็มไปด้วยอันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นตาพรานบุญให้โชคให้ลาภลูกหลาน จนทำให้มีผู้คนได้มากราบไหว้เคารพสักการะบูชากันมากมายทีเดียวนะครับ
โอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอโอ
เวทีมโนราภูมินดาวรุ่งนะครับซึ่ง
มานี้จบยามพระเวลา
กำลังประกอบพิธี บูชาค ครูนะครับเสกตาพรานอยู่ในขณะนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ตังนามูนามูลนาอิตินาปะกาวา ว่าปีโรนาปะกาวา จะไหว้ประจำ ชานาคงพงคงพงไว้พอสีพี่
นี้มโนราภูมินทร์
น้องทั้งพอสมนึกนะจูสินจูสิผู้ที่ซ่อนผู้มินไงกับมาโน
ดาวรุ่งนะครับ กำลัง กล่าวบท นะครับ
รา
เพื่อประกอบพิธีเสกตา
อินยอย ว่างประกอบจบ อ่าควายไตนี่ก็ตาไหว้แต่ข้าพระพุทธพี่น้องครับ อ่าทีนี้มันจะออกไปวันศุกร์ ที่โตและก็ตา ทั้งคมทั้ง เออเจอ มาเป็นสักทิศก็โดนจิตโดนใจมานี่เที่ยวเป็นโรงครูร่วมรวมพี่น้องเออ โรงครูตายายยานก็ไล่ไล่ทาน โรงครูประจำปี ให้ทานไฟ มงคลตามพระพุทธ รวยรวยแน่นๆนะครับ แต่ว่าไม่ครัวทำกับข้าวให้กินกับข้าว
ครับคุณผู้ชมครับซึ่งใน ศาลาอย่างนี้นะครับเป็นศาลาพระท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับใช้สำหรับบูชาครูประกอบพิธีกรรมในการ เสกตาพรานในการกราบไหว้ตาพรานนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งจะมีครูหมอมโนราก็จะมารวมกันที่ทางคณะผู้จัดในการประกอบพิธีครั้งนี้นะครับ ซึ่งภาพอันใหญ่นะครับก็จะ เป็น รูปปั้นของพระท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ในศาลาพระท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับซึ่ง ใช้สำหรับประกอบพิธีเสกตาพรานนะครับตาม subscribe กดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับขอบคุณมากทีเดียวนี้ ได้รับสัญญาณอินเทอร์เน็ต การสนับสนุนจากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิมนะครับ บริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์นะครับติดต่อได้หมายเลขศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ตอง แปด หนึ่ง ห้า ห้านะครับ นี้การประกอบพิธี นะครับ บูชาครูนะครับพิธีเสกตาพราน ที่วัดยางใหญ่อย่างนี้นะครับก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วหลายคนให้ความเคารพศรัทธานับถือบนได้ไหว้รับนะครับ แล้วก็ให้โชคให้ลาภเมตตามหานิยม ทุกคนก็จะมาประกอบพิธี เคารพบูชาตาพรานบุญณวัดคือมโนราชาลีศิษย์พ่อใจนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในคณะของการประกอบพิธีเสก ไหว้ครูแล้วก็พิธีเสกตาพรานบุญนะครับครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับขณะนี้ผมอยู่กับมโนราภูมินดาวรุ่งนะครับขออนุญาตสัมภาษณ์มโนราหน่อยนะครับวันนี้การประกอบพิธีเสร็จสิ้นสมบูรณ์ยังครับ
ครับ อ่ายังมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันก็คือแต่เป็นพิธีที่ว่าเสกตาพรานบุญเสร็จสิ้นแล้ว แต่โรงครูยังมีพรุ่งนี้หนึ่งวันก็คืออ่าการรำคล้องหงส์
ครับ คล้องหง
และก็ส่งครู
ครับขอบคุณมโนรามากนะครับ
ในวันพรุ่งนี้ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ มีใครท้ายผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณแม่มโนรามโนราเนียบนะครับ ซึ่งเป็นมโนราบรมครูนะครับตอนนี้คุณแม่อายุแปดสิบกว่าปีแล้ว ร่างกายยังแข็งแรงสมบูรณ์ยังประกอบพิธีบูชาครูพิธีเสกตาพรานได้อยู่นะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตคุยกับคุณแม่สักแป๊บหนึ่งครับแม่ครับ
จ้า
คุณแม่ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
แปดสิบห้าลูก
แปดสิบห้าปีแล้ว
จ้า
นะครับตั้งใจจะอยู่สักกี่ปีล่ะครับ
อ่ะ
ร้อยยี่สิบปี
อ่าอยู่ไม่ได้ร้อยยี่สิบอยู่เต็ม
อยู่แบบอายุยืนเหมือนพระนนท์ไม่หลงไม่ลืมนะครับคุณแม่ครับคุณแม่ยังรับงานแสดงได้อยู่ไหมครับ
ได้จ้ะ
ได้นะคุณแม่แสดงในในบทอะไรนะครับไร่รำหน้าฉากหรือว่าไงครับ
เออคุณแม่แสดงแบบว่าแก้บนหรือว่าจะเหยียบเสน
แก้บน อ๋อเหยียบเสนแก้บนคุณแม่ขยับรำสักนิดได้ไหมครับ
ทำไง
อยากเห็นคุณแม่รำ
รำแม่ท่าเหรอ
อ่าครับ โอ้สุดยอดมากนี่ครับคุณผู้ชมครับนี่คุณแม่ยังไร่รำได้เหมือนแม่ศรีมาลาเลยนะครับ สมแล้วที่เกิดมาเหมือนแม่ศรีมาลาพ่อขุนศรัทธาสุดยอดมากครับคุณแม่ครับคุณแม่ครับคุณแม่ การประกอบพิธีครั้งนี้คิดว่าคุณแม่ได้ให้คิดได้ปรัชญาชีวิตได้ ในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมของ มโนราของตาพรานยังไงบ้างล่ะครับคุณแม่ครับ
ตาปรานบุญตาปรานคง แล้วก็บูชาตลอดไป
ตาพรานบุญ ครับ
อ่า
ต้องต้องประกอบพิธีทุกปีไหมครับคุณแม่ครับ
ต้องทุกปี
ทุกปีเลยใช่ไหมครับ
จ้านี่เดือนหกก็ต้องไหว้ครูเขา
อ๋อซึ่งเจ้าภาพแม่งานครั้งนี้ก็คือมโนราภูมิน
จ้า
ดาวรุ่ง
จ้า
แล้วมีศักดิ์อะไรกับคุณแม่ล่ะครับมโนราดาวรุ่งภูมิน
เป็นลูกเป็นลูกเหมือนลูกนกอะไร
เป็นลูกมากๆนะครับนี่เป็น พยาบาลวิชาชีพอยู่ที่ อยู่ฝ่ายบัญชีออฟฟิศนะครับบุคคลผู้นี้แล้วก็นี่คุณแม่มโนรานะครับถือว่าวันนี้เป็นมงคลยิ่งนะครับที่มีโอกาสได้สัญจรได้มาเจอกันณสถานที่นี่ก็นับว่าเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตของตาพรานบุญที่ทำให้ลิขิตชีวิตของเราได้เจอกันอีกครั้งมโนราภูมินดาวรุ่งนะครับเป็นมโนรา ดวงใหม่ที่กำลังเจิดจ้าในวงการของศิลปะประจำถิ่นศิลปินประจำพื้นบ้านปักใต้บ้านเราก็คือมโนรานะครับขอให้ทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้มโนราภูมินดาวรุ่งด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับประดิษฐานของตาพรานบุญ ซึ่งจะมีผ้าขาวม้านะครับ แขวนห้อยอยู่นะครับเชื่อกันว่าผู้ที่ ได้มาเคารพสักการบูชามาขอพรขอโชคขอลาภเมตตามหานิยมประสบความสำเร็จ แล้วก็มาแก้บนด้วยการซื้อผ้าขาวม้ามาผูกมาแขวนไว้ณสถานที่นี่บางคนก็เอาหมากเอาพลูมาบูชานะครับคุณผู้ชมครับนี่คือเป็นความเชื่อความศรัทธาสำหรับผู้ที่บนได้ไหว้รับนะครับเพราะฉะนั้น หลายคนที่มาวัดเจดีย์ไอ้ไข่ก็จะต้องมาวัดยางใหญ่อย่างนี้นะครับซึ่ง